น้องครับ วันเนี้ยพี่ขอกินมันบดฟรีสักสามสิบที่ได้ไหมจ๊ะ
ประจำพี่ได้นะคะถ้าพี่อยากกินเท่าไหร่พี่กินได้เลยนะคะ แต่ว่าต้องทานให้หมดนะคะ
ครับจัดให้พี่หน่อยนะ
จัดให้ค่ะ
ทุกคนคิดว่าผมจะกินหมดไหม
กับมันบดสามสิบที่
ก็ที่ร้านอาโซะทงคัตสึเพียงสั่งชุดประหยัดในราคาเริ่มต้น สองร้อยสิบเก้า ก็เติมเครื่องเคียงกันได้แบบไม่อั้น ของทอดที่นี่เขาปั้นกันสดๆและมื้อนี้ผมก็สั่งชุดประหยัดสันในชีสมา น่ากินไหมครับ เซตนี้ราคา สองร้อยสามสิบเก้า บนโต๊ะก็มีซอสทงคัตสึไว้ให้ราดเอง ก็ราดกันไปเลย หมูสันในทอดฉ่ำๆสอดไส้ชีสผมบอกเลยว่าโคตรฟินกะหล่ำซอยและน้ำสลัดญี่ปุ่นก็เติมได้ไม่อั้นนะจ๊ะผมขอถามทุกคนหน่อยว่ามีใครชอบกินข้าวราดซุปมิโซะไหมก็ตัวผมมาชอบมากและที่ชอบแบบมากๆเพราะเติมกันได้แบบไม่อั้นถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะมาที่นี่ทุกวันเลยกิมจิก็มีนะและเมนูเด็ดวันนี้คือสลัดมันฝรั่งราดซอสทงคัตสึแบบฉ่ำๆเดี๋ยวสั่งมากินอีก สามสิบ ที่ดีกว่าไข่ตุ๋นของเขาก็น่ากินมากตอนนี้ของบนโต๊ะหมดแล้วมากดสั่งเพิ่มกันเลยได้มาแล้วกับสลัดมันบดสามสิบที่ทุกคนคิดว่าผมจะกินหมดไหมเนี่ยก็สลัดมันบดของที่ร้านอาโซะทงคัตสึเขามีความเนียนความนุ่มความหอมผมบอกเลยว่าของเขาดีจริงๆยิ่งเอามาราดกินกับซอสทงคัตสึรสชาติยิ่งอร่อยคูณสองใครสนใจอยากจะมาลองที่ร้านอาโซะทงคัตสึเขามีอยู่สามสาขานะคือที่เดอะมอลล์ท่าพระเดอะมอลล์บางกะปิและเดอะมอลล์งามวงวานอาหารเซตเริ่มต้นที่สองร้อยสิบเก้าก็เติมเครื่องเคียงได้ไม่อั้นตอนนี้ก็หมดเรียบร้อยแล้วใครใจดีช่วยนับหน่อยว่าผมกินไปทั้งหมดกี่ถ้วยเดี๋ยวขออุดหนุนเขาเพิ่มสักสองเมนูกินเครื่องเคียงเขาไปเยอะเกินเกรงใจจานนี้หอยแมงภู่นิวซีแลนด์คัตสึเมนูของทอดเขามีหลากหลายมากปลาฮอกเกะย่างเกลือก็มีเผื่อใครไม่กินของทอดใครสนใจอยากให้ไปลองดูครับแต่เครื่องเคียงค่อยๆสั่งมานะครับเดี๋ยวกินไม่หมดแล้วเสียดายของแล้วสรุปผมกินมันบดไปกี่ถ้วยนะเนี่ย